พระองค์จึงบอกถ้าเราเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปเนี่ย มันจะไม่ใช่เรา <coughs> ทีนี้ลองสังเกตไปเรื่อยๆต้นไม้ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปต้นไม้ก็ไม่ใช่เรา แมวเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแมวก็ไม่ใช่เรา นะ ทีนี้มาดูสุข โยมเคยมีความสุขใช่ไหม โยมเคยไหม แสดงว่าความสุขเนี่ยมีในทุกๆคนจริงไหม โยมมีเคยมีความทุกข์ใช่ไหม โยมเคยไหม อ่าแสดงว่าคนนี้ไม่ได้โกหกใช่ไหมต่างคนต่างรู้ก็มีเหมือนกันอ่า ทีนี้เวลาโยมมีความสุขสุขเวลาโยมสุขเนี่ยสุขแช่ทั้งวันไหม ไม่มีนะ แสดงว่าสุขมันหายไปได้ แล้วมันโผล่ขึ้นมาได้อ่ามันเป็นเรื่องแปลกไหม มันโผล่มาได้มันหายไปได้ <coughs> ดังนั้นเข้าหลักการนี้ไหม เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไป แสดงสุขไม่ใช่เราไง ใช่ไหม ถ้าสุขใช่เราเวลาสุขดับไปเราก็ต้องตายไปตามมัน เวลาความสุขของใครดับไปแล้วคนนั้นฌาปนกิจเลยไหมเอาไอ้คนนี้ไปเผาซะเพราะสุขมันดับไปแล้ว <laughs> ไม่มีใช่ไหม สุขเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นไหมพระเจ้าจึงให้สังเกตในจิตเราเนี่ย เวลาเราเห็นอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไป ผู้สังเกตไม่ได้ดับไปด้วย <coughs> ทีนี้โยมก็มาไล่ขันธ์ห้าสิ ขันธ์ห้าคือรูป เวลารูปมันเสื่อมเนี่ยอย่างเช่นผมมันงอกขาวแล้วหลุดร่วงเนี่ย โยมไม่ได้ตายไปตามผมใช่ไหมอ่าเสื่อมไปทีละอย่างนะผม ขนเล็บฟันหนัง นะปอดตับแต่พอมาอวัยวะสำคัญชักเริ่มจะตายแล้ว <laughs> นะโกนผมตัดผมทิ้งนี่ยังไม่ตายนะ ตัดหัวใจทิ้งเนี่ยเริ่มตายแล้วนะ อ่า อันนี้มันก็เป็นส่วนของรูป นะ รูปเกิดดับ และแสดงรูปไม่ใช่เรา เวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆเกิดดับก็ไม่ใช่เรา ความจำเกิดดับไหมเกิดดับก็ไม่ใช่เราอีกจริงไหม สังขารความคิดปรุงแต่งเกิดดับไหมเกิดดับเอ้าก็ไม่ใช่เราอีก วิญญาณ เกิดดับไหม เกิดดับ <coughs> หรือถ้ายังไม่เห็นดับเห็นเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเดี๋ยวไปรู้นั่นเดี๋ยวไปรู้นี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน สิ่งใดเปลี่ยนสิ่งนั้นต้องดับจริงไหมอืมไม่มีอะไรคงที่ ก็กลายเป็นวิญญาณก็ไม่ใช่เราเอาแล้วเราคืออะไร ก็คือสัตตานังที่เข้ามาหลงยึดตัวนี้ เอาแสดงไว้นี่อยู่ตลอดเลยนะเนี่ย ไอ้นี่อยู่ตลอดเลย แต่สัตตานังมันเป็นเพียงนิยามบัญญัติศัพท์ ดังนั้นสิ่งที่อยู่ตลอดคือสิ่งสิ่งหนึ่ง มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่ตลอด และสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยอยู่กับเราตลอดเลย อยู่กับคนนี้คนนี้คนนี้ตลอด นั่นแสดงว่าพวกเราทุกคนมีสภาวะของความไม่ตายอยู่ในตัว อมตะธาตุอยู่ในตัว ไอ้ตัวนี้แหละที่พระเจ้าต้องการให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเข้าไปถึง ความเป็นสัตว์ นิยามศัพท์นี้จะหมดไป ถ้าสิ่งสิ่งนี้มีวิชา หมดอวิชชา นะ มันจะถูกเรียกใหม่ว่าวิมุตติญาณทัศนะ ผู้รู้ในวิมุตติ เหมือนกับโยมเนี่ย ถ้าโยมมีอวิชชา ไปเป็นโจร ไปปล้นเขา โยมก็ถูกเรียกว่าโจร แต่เวลาโยม มีวิชาละ ไม่เอาละ การปล้นไม่ดีเลิก เขาก็นิยามเรียกชื่อโยมใหม่ว่าสัตบุรุษคนดี นะนะอ่าเรียกคนดี อ่าเมื่อวานยังเป็นโจรอยู่เลยอืมวันนี้ เปลี่ยนใจละ มีความรู้ถูกเรียกว่าคนดี นี่เรียกว่านิยามนิยามชื่อการบัญญัติ สำหรับเรียกสิ่งสิ่งหนึ่งนี้ <coughs> ดังนั้นสิ่งสิ่งหนึ่งนี้เท่ากับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรถูกต้องไหม มีอยู่ตลอดกาล สิ่งสิ่งนี้แหละ <coughs> มาหลงยึดขันธ์ห้า ที่พระเจ้าบอกเอาไว้ สิ่งสิ่งนี้แหละที่ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏทุกคนมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่กำลังท่องเที่ยวไป